สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญที่น่าสะสมและน่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบ ปีพ.ศ. 2506 เหรียญนี้นะครับ ชื่อว่าเหรียญอนุสรณ์มหาราช หรือที่เรียกว่าเหรียญเสมา3รอบ มีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าเหรียญนี้ไม่ใช่แค่เป็นเหรียญที่ระลึกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบ3รอบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2506 เท่านั้น แท้จริงเป็นเหรียญที่มีผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ ณ อุโบสถวัดราชบพิตรถึง2วาระด้วยกัน โดยพระคณาจารย์ที่โด่งดังในปี 2506 ซึ่งพระเครื่องของท่านเหล่านั้นปัจจุบันเล่นหากันเป็นหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว เช่น อาจารย์ทิมวัดช้างให้ ผู้สร้างหลวงพ่อทวดอันลือลั่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต้ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ใครที่รู้แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความจำนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ เมื่ออ่านพิธีการปลุกเสกแล้วก็รีบหานะครับ ใช้คุ้มครองตนเองเหมือนพระเครื่อง แถมเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตอีกด้วย เหรียญอนุสรณ์มหาราช สร้างในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระชนมายุพรรษาครบ 3 รอบเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2506 เหรียญเสมารูปอาร์มหรือโล่ ขนาด 1.8 คูณ 1.6 เซนติเมตร เป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้อเงินและทองคำก็มี ผ่านพิธีปลุกเสกณอุโบสถวัดราชบพิตร 2 วาระด้วยกัน วาระแรกที่มีการปลุกเสก ก็คือวันที่ 29 ถึง 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2506 และวาระที่ 2 ระหว่างวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2507 ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บมาสะสมและเก็บไว้บูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าไม่ต่อโค้ดก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ถึงร้อยปลายนะครับ ส่วนต่อโค้ดนะครับ ก็จะอยู่ที่หลักพันขึ้นไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีการปลอมแปลงกันเยอะมาก เดี๋ยวคราวหน้าคงจะมาชี้ตำหนิให้ดูนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ช่วยกดติดตาม ยังมีข่าวสารอีกมากมาย ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในช่องนี้ กดติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะได้รับรู้ข่าวสารก่อนใคร ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ